สวัสดีครับ ผมธนกรวัชระมงคล ประธานบริษัท U food International จำกัด ซึ่งเป็นผู้นำเข้าเอนไซม์ U food จากประเทศไต้หวัน ครับวันนี้นะฮะเราจะมา test เรื่องพลังของเอนไซม์นะฮะว่าว่ามันมีประสิทธิภาพอย่างอย่างไรนะครับ ขณะที่เราเรายังไม่ได้ทานนะครับ เราเราจะลอง test กำลังดูระหว่างพี่สองคนนะครับอ่าลองลองดูที่ ขั้นตอนแรกนะฮะลองลองง้างนิ้วมือกันอยู่ง้างนิ้วมือก่อนคนไหนที่เป็นคนง้างโอเคอ่าเต็มที่นะฮะนิ้วนิ้วไหนที่ที่มือไหนที่แข็งแรงนะเอาลองดูที่ซูมเข้ามาได้ไหมครับว่า ตอนนี้อ่าลองดูนะครับเอาออกนะครับอ่าแล้วเราเราขั้นตอนที่สองก็คือกดหลังนะฮะเอาหันหลังให้ให้ให้ผู้ชมนะหันหันมาข้างๆนี้ครับเออนั่นนะโอเคนะครับอ่าลองลองดูนะครับอ่าแล้วกดลงไปแล้วนะครับ อ่ากดนะฮะอ่าอีกทีหนึ่งลองอีกทีหนึ่งครับอ่าแล้วหลังจากนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวอ่าลองลองเอาเอนไซม์นะครับ ใส่ใต้ลิ้นนะฮะฉีกใส่ใต้ลิ้นนิดเดียวแล้วก็อมไว้ใต้ลิ้นนะครับอ่าลองดูนะครับอ่าฉีกเลยครับเอนไซม์ U food นะครับ <laughs> ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ <laughs> อ่ะลองฉีกฉีกอ่ะท่านฉีกเลย อ่าฉีกนะครับ อ่าแล้วใส่ใต้ลิ้นนะฮะแล้วใส่แล้วอมอ่าน่ะนิดเดียวนิดเดียวไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะนะครับ อ่าอ่าใส่ใต้ลิ้นเลย เทไปที่ใต้ลิ้นเลยครับเทลงไปนิดเดียวไม่ต้องเยอะเดี๋ยวติดคอนะครับโอเคเอนไซม์ของเรามันเป็นนาโนนะครับใส่ใต้ลิ้นมันจะดูดซึมเข้าไปลองดูนะฮะว่าว่าเมื่อกี้นี้ที่ออกง่ายๆ แล้วตอนนี้เป็นไงมั่งแข็งเป็นไงมั่ง ฮะแข็งไหมฮะ อ่าฮะดูนะอ่าดูนะครับดูนะครับนี่ไม่ได้ไม่ได้แกล้งนะครับ คือเป็นเรื่องจริงอ่าแล้วลอง test ดูเมื่อกี้นี้นะฮะอ่าข้างหลังหันหันหันมาทางกล้องหน่อยครับอ่านะครับหนึ่งสองสามอ่ากดเลยครับกดที่กดเต็มที่เลยเห็นไหมฮะจะเห็นไหมว่าเออพลังของเอนไซม์เนี่ยแค่ประมาณสิบวินาทีนี้ก็สามารถจะดูดซึมเข้าไปในร่างกายเราได้แล้ว
ครับหลังจากที่มีการทดสอบในเรื่องของพลัง สุขภาพพลังของเอนไซม์พลังเอบบำบัดสุขภาพเนี่ยนะครับเราก็อยากจะได้สอบถามจากปากที่ผู้ได้มีการทดสอบในเรื่องของการอมใต้ลิ้นว่าพลังอย่างไรพลังลึกลับแบบไหนแล้วก็มีความแข็งแรงอย่างไรเนี่ยขอเชิญครับ
เอออันนี้อันนี้ผมก็ไม่ทราบมาพอเอ่อเอนไซม์นี้เข้าไปใต้ลิ้นสักพักนึงเมื่อกี้ดูดูตามตามภาพเมื่อกี้
ครับ
ก็รู้สึกว่าเขากดยังไงไม่ทราบ <laughs> ไม่ลง
ครับ
<laughs> รู้สึกว่าจะมีแรงต้านอยู่
อันแน่
นะฮะ
ครับ
ทีแรกแรกแล้วก็จะเขาเรียกว่าจะเซหน่อยพอได้ทานตัวนี้ไปก็รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้น
ครับ ครับ
เยี่ยมจริงๆฮะอันนี้ขอบอกกันหน่อยก็แล้วกัน
ครับอยากจะสอบถามผู้ที่ทำการกดเนี่ยกดเต็มที่หรือเปล่าหรือมีการแบบ กดวอร์มวอร์มหรือว่าเพื่อที่จะยังไง กดอย่างแรงอย่างที่เห็นไหม
อ๋อ ก็กดกดเต็มที่เลยครับ
เต็มที่เต็ม
อืมเต็มที่เลยเนาะ
อืม ครับผมสุดแรงเลยครับแต่ก็
สุดแรงเหมือนครั้งแรก
ไม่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 มีการเซขึ้นมาสักนิดเลย
อืม
ตอนแรกก็ยังมีอาการเซอยู่ก่อนก่อนจะ
ครับ
ใช่ฮะใช่ใช่ใช่
ทานไอ้
อืม
เอนไซม์ตัวนี้เข้าไปครับ
ก็เห็นแบบสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นมา
ครับผม
ครับนี่ก็อยากจะฝากบอกผู้ชมนะครับที่ชมรายการหรือฟังทางสถานีวิทยุอยู่ก็ดีนะครับก็คือในเรื่องของพลังนะครับเป็นพลังลึกลับนะครับแต่จริงๆแล้ว จนกว่าเราจะสัมผัสได้กับตัวเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพครับฝากไว้แค่นี้ครับ
ดื่มเอนไซม์ U food ทุกวันเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงและพลังชีวิตที่ยืนยาวเอนไซม์ U food